ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2560 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 59 ถึง 7 มกราคม 60 ณ บริเวณสนามศาลากลางเก่า ขอเชิญร่วมทำบุญลุ้นโชคกับร้านกาชาดชม นิทรรศการ การออกร้านของหน่วยงานราชการ เลือกซื้อสินค้า อาหาร ผลิตภัณฑ์โอท็อป ร่วมส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ และชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และความหลากหลายบนเวทีกลาง พลาดไม่ได้ งานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2560 ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 59 ถึง 7 มกราคม 60 10 วัน 10 คืน ณ บริเวณสนามศาลากลางเก่า อุบลราชธานี
อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่กับใจอยู่กับเราทุกคนทุกที่ อุบลราชธานีศรีวนาลัย อยู่ด้วยใจอยู่ด้วยแห่งฮักแพงน้องพี่